ใครอยากมีถุงขยะอยู่ด้านหลังนะครับ
รวย จัตตารโอธรรมาวัฏันติ
อย่าไปยัดใส่ถุงครับ
อายุวโนสุขังภา
เดี๋ยวมีถุงเก็บนะครับ
ลัง
ขอความกรุณานะครับ
โชคดีจ้า
ให้นำไปถุงขยะที่
ฝากทางเลยครับ
นะครับ
อาเรียนเชิญเลยนะจ๊ะสำหรับคุณโยมท่านใดที่เพิ่งมาใหม่นะบูชาพระตู้เงินทองเสร็จแล้วเข้ามาด้านในก็กราบพระประธานตรงหน้าเราก่อนมีนามว่าหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์นี้วันสุดท้ายของการห่มผ้าถวายหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ของเราที่วัดเดิมบางโพธาราม เราก็จะห่มผ้าวันนี้ แล้วจะเปิดอีกทีก็วันตรุษจีนวันตรุษจีนให้ทราบนะจ๊ะเรามีโอกาสแล้วรีบมาห่มผ้าถวายหลวงพ่อโต
ลำดับต่อไปเราจะเริ่มเรียกคิวลำดับที่ แปดร้อยหนึ่ง
พุทธบูชาพระสงฆ์ประจำปีของเราก่อน
หนึ่งพันเก้าร้อย กรุณารับบัตร
ทางวัดเดิมบางแล้วนะ
ที่นะครับ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง
เออวัดเดิมบาง
หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์สองหนึ่งแปดศูนย์สามหนึ่งแปดศูนย์สี่หนึ่งแปดศูนย์ห้า
องค์หลวงพ่อโตเลย
หนึ่งแปดศูนย์หกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์เก้า
ไป
หนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสองศูนย์หนึ่งแปดสองหนึ่งแปดสองสองหนึ่งแปดสองสามหนึ่งแปดสองสี่หนึ่งแปดสองห้าหนึ่งแปดสองหกหนึ่งแปดสองเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดหนึ่งแปดสองเก้า หนึ่งแปดสามศูนย์กี่คนครับ เชิญครับ หนึ่งแปดสามหนึ่งหนึ่งแปดสามสองหนึ่งแปดสามสามหนึ่งแปดสามสี่หนึ่งแปดสามห้า หนึ่งแปดสามหกคุณพี่ครับหนึ่งแปดสี่ศูนย์ครับ สามศูนย์ห้าสี่ขอบคุณครับ แปดห้าเก้า หนึ่ง
โหลโหล
แปดหกศูนย์หนึ่งแปดหกหนึ่งหนึ่งแปดหกสองหนึ่งแปดหกสามหนึ่งแปดหกสี่หนึ่งแปดหก
ต้มเจิมมือตอนนี้น้ำส้มหมดแล้วนะคุณแม่จ๋าโทรศกได้ไปสองขวดรสดีดีนะโอ้รสกลมกล่อมมากคุณแม่จ๋ามีโอกาสก็มาใหม่นะโอ้ ใครที่จะนำอาหารมาเลี้ยงโรงทานเลยเราจะได้มีโต๊ะเป็นของตัวเองถ้าใครไม่แจ้งเนี่ยบางทีโต๊ะไม่มีนะอ้าวกราบขอบพระคุณคุณน้องมากเลยขอให้บุญหนุนเออขอให้บุญกุศลหนุนนำนะขอให้ครอบครัวของคุณน้องที่นำน้ำส้มมาเลี้ยงให้ผ่านพบแต่สิ่งที่เป็นมงคลแก่ชีวิตของคุณเออคุณน้องนะตลอดทั้งครอบครัวเลยกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลย
หนึ่งแปดเจ็ดหกหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดเจ็ดเก้า หนึ่งแปดแปดศูนย์หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองหนึ่งแปดแปดสามหนึ่งแปดแปดสี่หนึ่งแปดแปดห้าหนึ่งแปดแปดหกหนึ่งแปดแปดเจ็ด หนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดแปดเก้าแปดหนึ่งแปดเก้าเก้า และหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งพันเก้าร้อย เรียกถึงร้อยครับ ท่านใดทำแหวนหายกรุณามาติดต่อที่พิธีกรด้วย นะครับ กรุณาท่านที่มีบัตรคิว พันเก้าร้อยหนึ่งถึงสองพัน เดินมารอด้านหลัง หนึ่งเก้าศูนย์ห้าหนึ่งเก้าศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าสองหนึ่งหนึ่งเก้าสองสองหนึ่งเก้าสองสามหนึ่งเก้าสองสี่ หนึ่งเก้าสองห้าหนึ่งเก้าสองหก หนึ่งเก้าสองเจ็ดหนึ่งเก้าสองแปดหนึ่งเก้าสามสามหนึ่งเก้าสามสี่หนึ่งเก้าสามห้า หนึ่งเก้าสามหกหนึ่งเก้าสามเจ็ดหนึ่งเก้าสามแปดหนึ่งเก้าสามเก้า หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าสี่หนึ่งหนึ่งเก้าสี่สองหนึ่งเก้าสี่สาม หนึ่งเก้าสี่สี่หนึ่งเก้าสี่ห้า หนึ่งเก้าสี่หกหนึ่งเก้าสี่เจ็ดสามหนึ่งเก้าห้าสี่หนึ่งเก้าห้าห้า หนึ่งเก้าห้าหกหนึ่งเก้าห้าเจ็ดหนึ่งเก้าห้าแปดหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดสองหนึ่งเก้าเจ็ดสามหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้าหน้ากระดานเอ้ยแถวตอนลึกสองแถวครับ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งหนึ่งเก้าแปดสองหนึ่งเก้าแปดสามหนึ่งเก้าแปดสี่หนึ่งเก้าแปดห้าหนึ่งเก้า
แผ่นทองแปะด้านบนครับบนตกขึ้นได้นะครับ ถึงประตูจะปิดก็ขึ้นไปได้นะครับ เพราะข้างบน ติดแอร์ครับ เปิด
ท่านใดนะครับ ที่อยากจะบูชา เหรียญรุ่นแรก รุ่น นะครับเหรียญรุ่นแรก นะครับรุ่น เป็นเหรียญนะครับ จตุรทิศนะครับของวัด
สัพโต
แล้วก็เหรียญหลวงช่อฟ้า
สัพโตโนสังกปาจันโทปนารโสยธามณิโชติ
บาท นะครับเป็นเหรียญอันเทิดคู่บารมีใน
ระโส ยะถาสัพภวะ
วัดรัตนชัยนะครับจังหวัดจี
อภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโน
นะครับ ท่านใดที่อยากจะบูชา
จัตตารโอธรรม
นะครับเหรียญคู่บารมีของหลวงปู่กวย
นายุโน อา รัง
ชุติอันทโล นะครับสามารถเช็คจองได้ที่ด้าน แล้วก็เป็นเหรียญนะครับเหรียญอุทิศของวัด โอ้โหใจเย็นพี่เจอพี่มีแขนก็พอ เราไม่แค่ข้างล่างนะ ลำดับที่สองศูนย์ศูนย์หนึ่งครับสองศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์ห้าสองศูนย์ศูนย์หกสองศูนย์ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ศูนย์แปดสองศูนย์ศูนย์เก้า
ไม่อยู่ดีๆก็ปวด
สองศูนย์หนึ่งห้าสองศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งเจ็ดสองศูนย์หนึ่งแปด
ดูรางวัลก่อนค่ะดูรางวัลก่อนค่ะ รางวัล
สองศูนย์สี่สี่สองศูนย์สี่ห้าสองศูนย์สี่หกสองศูนย์สี่เจ็ดสองศูนย์สี่แปดสองศูนย์สี่เก้าสองศูนย์ห้าศูนย์
แม่จ๋าใครที่มีผ้ายันนะ เวลาส่งผ้ายันนะยกมาเนี่ยเอาทางเลขแปดเนี่ยมาหาตัวเรา
มันเอาไม่ออก
เออเลขแปดพญานาคเนี่ย
อยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้
เอาทางเออศีรษะครุฑเนี่ยมาหาตัวเรา
ป้าป้าให้เสร็จเหรอ
ตกคิวครับเชิญ
เฮ้ยตรงนู้นไปให้ตรงนู้นตรงนู้นอ่ะ
ตกคิว ตกคิวมีครับหาไม่เจอแล้ว ถ้าคิวเดินขึ้นเดินไปมาเลี้ยวขวาครับเดินไปทางที่สองด้านขวามือครับที่เล่นเหรียญครับ
หนัก
จะเจอ
ฮะ
นะครับตอนนี้
ขายนี่ก่อนก็ได้แล้วไปขาย
สองแถวครับเข้า เลยสองแถว
ที่ติดสังฆกา
เข้าไปครับสองแถว
โอมา
สองแถวเข้าเลยสองแถว
วา
เข้าเลยครับ
ปฏิคันหาตุ
ผมจะเรียกต่อนะครับ
อัมหากัง
เชิญ
เทรตัง
ต่อเลยครับ
กายะ สุขายะ
และท่านที่มาครั้งแรกนะครับก็เน้นย้ำนะครับท่านที่มาครั้งแรก ให้ท่านยื่นแค่หนึ่งฝ่ามือเท่านั้นฝ่ามือใดมีเท่านั้น ฝ่ามือใดฝ่ามือหนึ่งก็ได้ครับว่าทำไมมาครั้งแรกถึงเจิมได้ฝ่ามือเดียว ตามตำรับตำรานะครับท่านพระครูได้แจ้งไว้แล้วนะครับการเปิดดวงเศรษฐีนั้นหรือใหญ่ครูจะเจิมได้แค่หนึ่งฝ่ามือเท่านั้นครับนั่น
อย่าลืมเติบโตด้วยสิ่งที่เรา มันเป็นสิ่ง มีก็มี ถ้าไม่มีสมมุติก็จะไม่รู้ดังนั้นสมมุติบัญญัตินี้ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นภาษาให้มันฉันกัน เหมือนกับงานบุญ สมัยก่อน มี เขาใช้เงินเป็นวัตถุที่มา เรียกว่า ในสมัยแล้วมาพิมพ์เป็นก้อนๆสมมติว่าเป็นเงิน เราก็จะใช้ที่ครั่งเงินทั้งหมดทั่ว เป็นหนี้เป็นสินกันก็เพราะก้อนที่ครั่ง อย่าว่าแต่เพียงก้อนที่ครั่งเลยจะเป็นเงินเป็น ก็พากันแย่งกันก็เพราะก้อนที่ครั่ง เรื่องของเรื่อง มันเป็นเรื่อง ขอให้ท่านรักษาถ้วยใบนี้ไว้ให้ดีเพราะมันเป็นเครื่องใช้ของท่าน ถ้าถ้วยใบนี้แตกท่านก็ลำบาก แต่ถึงแม้ว่าจะแตกก็ขอให้เป็นเรื่องถูกที่แตกที่มันแตกไป ปัจจัยสี่ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พิจารณานี้ เป็นปัจจัยสี่ เป็นเครื่องอาศัยของมัน ให้ท่านทั้งหลายรู้จักมันอย่าไปยึดมั่นถือมั่น จนเป็นก้อนเดียวกันเกิดขึ้นในจิตจิตดวงใจของท่าน จงตระหนัก เอาแค่ใช้ชีวิตให้มันเกิดประโยชน์เท่านี้ก็ กินโดยสมมติไม่ได้ ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นมันจะเกิดทุกข์ เพราะเราไม่รู้เรื่องตามตัวเอง เรื่องอาจจะถูกจะผิดก็เหมือนกัน บางคนก็เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด เรื่องผิดถูกไม่รู้ว่าเป็น ต่างคนต่างก็สมมติว่าอันนี้ให้เป็นอันนี้จริงๆอย่างนั้นไม่ได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงให้วางไว้ว่ามันไม่แน่ ถึงจะชอบมากแค่ไหนก็ให้รู้มันก็ไม่แน่นอนอย่างนั้นจริงๆแล้วปฏิบัติจนเป็นธรรมะ อดีตก็ตามอนาคตก็ตามปัจจุบันก็ตาม เรียกว่าปฏิบัติธรรมะแล้วที่มันจบก็คือที่มันไม่มีอะไร ที่มันละมันวาง มันวางภาระที่มันจบ จะเกิดขึ้น อย่างคนหนึ่งยก ตรงมันเป็นอะไร ถึงหากว่ามันจะมีความยึดมั่นไว้มาก ถ้าเรามีปัญญาเห็นว่ามันเป็นเรื่อง พูด ในหลักพุทธศาสนา เรื่องปัจจุบันและอนาคตที่มันเติมไป เช่นว่าพูดถึงความเกิดช้างแก่ช้างเจ็บช้างตาย ทำยังไงวัตถุจะไม่ให้ ก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าหากบุคคลพิจารณารู้เข้าตาม
พันซ่า
ใช่มันเป็นเข้าฤดูฝนไง ชาวชาวนาก็จะเริ่ม
ทำไร่ทำนา
ทำทำหว่านข้าว ทีนี้ก็ต้องไอ้พวกพระชอบเดินเพ่นพ่าน
สมัยก่อนเยอะ
สิ่งทุกอย่างไม่มีความสะอาด แต่ใจเจ้าของไม่เคยมุ่งเลย ใจของเรามีทั้ง บางทีก็กลัวหน้าโกงหน้าเบี้ยวนั่นแหละ ก็ไปมุ่งแต่การที่ทำงาน